5 บาท 5 บาทจริงเหรอ5 บาท 10 บาทอะก็ซื้อได้แล้วอะ ดูท่าต้องคุยแบบชั่วโมงอะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะวันนี้เราจะไปตลาดปัฐวิกรณ์กันซึ่งไม่เคยไปมาก่อนเลยนะจ๊ะจะบอกว่าเราจะไปหา5ลุคให้มันเป็นนบลักแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะต้องขอออกตัวก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ไม่สันทัดเรื่องของมือสองที่แบบต้องไปคัดเองอ่ะปกติจะแบบวางหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไปลุ้นกันนะคะแล้วก็ช็อปเนี่ยมันก็จะต้องโดนแดดใช่ไหมกันแดดที่นุ่นจะใช้วันนี้นะคะจะเป็นเซียโลนะตัวนี้ Blue Light Sunscreen SPF 50 PA +++ นะจริงๆแล้วอ่ะหลายคนยังไม่รู้ว่าไม่ว่าจะอยู่ indoor หรือ outdoor ก็ต้องทากันแดดนะคะเพราะว่าอย่าง indoor อย่างเงี้ยมันก็จะมีไฟมีแสงหน้าจอมือถือแสงหน้าจอคอมอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็คือแบบตอบโจทย์เลยเพราะว่าเขามี Blue Light Sunscreen ด้วยนะคะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าต่างๆนะส่วน outdoor ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วโดยเฉพาะตลาดปัฐวิกรณ์วันนี้นะคะก็คือโคตรจะร้อนนะคะแล้วเมื่อวานฝนตกด้วยตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีนูดนะคะเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะปรับผิวให้สว่างขึ้น1เฉดนะคะไม่วอกไม่ลอยปรับให้เข้ากับสีผิวนะตัวนี้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะที่สำคัญเนี่ยเนื้อคือแบบบางเบามากแบบทาแล้วซึมไปเลย
คนละซึมพี่นุ่น
อ๋อโอเค3 บาท 5 บาทอีกแล้วพี่สาวตัวนี้มันช่วยคุมมันด้วยนะคะแล้วก็กันน้ำนะที่นุ่นแนะนำก็คือเวลาที่เราทาให้วอร์มที่หลังมือก่อนนะคะแบบนี้นะแล้วก็ค่อยใช้นิ้วอะเกลี่ยที่ใบหน้านะคะเพื่อเนื้อตัวกันแดดอะจะไม่มาอยู่บนหน้าเยอะจนเกินไปแล้วมันจะขาวเกินนะคะตัวนี้ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะแถมยังกันมลภาวะอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะโอเคเสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ไปช็อปดีกว่า ไม่มีสมาธิแต่งหน้าแล้วไม่ต้องแต่งเยอะ เย้ เราก็มาถึงตลาดปัฐวิกรณ์แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะลุยช็อปกันจ้า วันนี้เป็นแบบวันที่แบบเงียบเหงานิดนึงนะคะสำหรับตลาดปัฐวิกรณ์แต่ว่าก็ดีของเยอะดีเหลือให้เราเลือก ไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นโซนแบบของที่เขาคัดแล้วนะคะ น่ารัก อันนี้ตัวละ60ทุกคน อันนี้ก็น่ารักที่ห้อยแมส40 สองอย่าง100เอาค่ะถอดให้เลย มันเป็นสร้อยคอแต่ว่าเป็นห้อยแมสอะเอามาห้อยเลย ไม่ค่อยขี้เห่อนี่น่ารัก เออ ได้อยู่ โซนนี้จะเป็นของที่เขาคัดแล้ว มันก็จะแบบน่ารักหน่อยอย่างงี้40 บาท ต้องเอาแล้วปะ3 ตัว 100ทุกคนเฉียบ ไปคุยตรงนั้นตัวละ20มาซื้อนี้ตัวละ40
มีคนคัดให้แล้ว
คัดให้แล้ว สบายใจ ใครบอกมาตลาดปัฐวิกรณ์เสียตังค์น้อย ไม่จริง2 ร้านแรกก็200แล้วเนี่ย แต่ถ้ามาเนี่ยไม่ได้คุยก็คือผิด เดี๋ยวเราจะไปคุยกันทุกคนอุ้ยกระเป๋าสวยมาก80 บาท น่ารักอยู่นะอุ้ย ทุกคน เราเจอนี่ สวยปะ น่ารักมากเลยอ่ะ ใบละ150หลุยปัฐวิกรณ์150สุดปัง เราต้องไปคุยมั่งแล้วเนี่ย5 บาท ก็คือไม่ต้องกลัวไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะ5 บาท10 บาทอ่ะ ก็ซื้อได้แล้วอ่ะ ทุกคน5 บาท5 บาทจริงเหรอ น่ารักอยู่นะ เอาใส่ตะกร้า ขออนุญาตนะคะ อันนี้ป้ายราคายังอยู่เลยอะทุกคน นี่ small ซื้อจากกูดวิวนะคะ ของอเมริกานะเนี่ย import 3 ตัวดูท่าต้องคุยแบบชั่วโมงนึงอะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะกองใหญ่มาก พี่ขึ้นไปอยู่จุดนั้นได้ยังไงคะ บอกเคล็ดลับวิชาตัวเบาหนูหน่อย อุ้ยน่ารัก น่ารัก มี hood ด้วยอะเสื้อสูท เสื้อโค้ทตัวละ20 เสื้อทุกชนิด5 บาท เอาน่ารักเด้อ เอาดีๆ อันนี้เขาชั่งกิโลโลละ60ทุกคน ไปแล้วของใหม่ ค่ะ เขามาบอกแล้วว่าของใหม่อยู่ด้านหน้านะคะ
ด้านหน้าค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ
อือหือ เอาน่ารักนะ อันนี้คือที่เพิ่งลงใหม่ ร้อนมาก ร้อนแบบหยีตาจนแบบตาจะปิดอะ หยีจนปวดขมับตรงเนี้ย ร้อนจริง แต่ก็สู้ไม่ถอยเพื่อของถูก เราลุย ร้อนเชียวประเทศไทย โอ๊ย เฮ้ยมันขึ้นได้จริง อุ้ยอันนี้น่ารัก แต่เอวไม่ได้เลย สวยอยู่นะ ทำไมเรามีความสุขอย่างนี้วะ ดีอยู่นะ ถ้าจะไปเมืองนอกนี่ก็คือได้เลยอะ กางเกงยีนเอวก็คือโอเคเอาไว้ใส่คอ อุ้ยสีสวยจังดูใหม่มากด้วยอ่ะสนุกอุ้ยอันนี้สวยจังอุ้ยน่ารักเอาไปทำอะไรไม่รู้เอาไปก่อนอุ้ยอันนี้น่ารักจังอุ้ย บอยแมนแมนคุยกันเอวได้ด้วยเนี่ยเอาอันนี้ก็สวยดีนะเอาไว้ใส่คลุมเคิม กางเกงยีนเยอะมากทุกคนถ้าใครเอวเล็กๆอ่ะแนะนำให้มาดูเนี่ยทุกคนถ้าเสื้อโค้ทอย่างเงี้ยตัวละ20 บาทก็คือผู้ดีมากเลยนะเวลาไปเมืองนอกอ่ะต้องมาปัฐวิกรณ์นี่จ้าเบรสกามียี่ห้อปังมากเราชอบซื้อมากเบรสกาของแท้ด้วยน่ารักมันคือเกมวัดดวงที่เราต้องดึงออกมาเสื้อแบบเวลาไปใส่เล่นสกีอย่างเงี้ยดูดิผ้าดีมากนี่ว่าถ้าอยู่อีกประมาณชั่วโมงเนี่ยเป็นแม่ค้าแล้วจริงๆอ่ะมีชุดเด็กชุดผู้ใหญ่มีหมดเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปขายเสื้อมือสองละไปกองนี้น่าจะพอละเราไปกองอื่นบ้างร้อนร้อนร้อนหลบแดดก่อน ร้อนกายแต่สบายใจเวลาเสียตังค์แล้วมันสบายใจเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเสื้อยืดสีขาวแบบตัวละ100อย่างเงี้ยไม่ต้องนี่อุ้ยรองเท้าน่ารักมากเลยคู่นี้เท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่เนี่ย อ๋อของน้อง <laughs> คาร์ดิแกนคือเยอะมากน้องๆนักศึกษาในห้องเรียนหนาวอะไรเงี้ยมาซื้อนี่ประหยัด อุ้ยน่ารักอารมณ์แบบเสื้อวอร์มแบบยุค 80 90 อย่างงี้ไปจ่ายตังค์จ้าโหเราได้เยอะเหมือนกันนะ ทั้งหมด276 บาทได้เยอะมากโอ้ยร้อนมากแต่หน้าคือไม่ลอกไม่มัน เราได้มาถุงมาเริ่มเลย ทุกคนเสื้อผ้าเด็กก็มีคือน่ารักกว่าของผู้ใหญ่อีกนะ ดูดิน่ารักมาก โอ้ยน่ารักจังอาดิดาส100 <laughs> น่ารักจังพี่หนู มีความแบบจิวเวลรี่ด้วยเครื่องประดับก็มีนาฬิกาก็มีทุกคนดูนาฬิกากันโอ้ยนาฬิกาวินเทจสวยจัง ร้อนมากแต่หน้าคือไม่ลอกไม่มันนี่ทุกคนเครื่องสำอางก็คือยังอยู่ที่หน้าครบมีแค่รอยแมสที่มันแบบสีกันกับผิว นี่ตัวละ40 บาทสุดปัง อีหยังเอ่ยก็คือเครื่องสำอางแหละแต่เขาเอามาขายแบบเป็นตัว tester อย่างนี้ โอเคทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการช็อปวันนี้สนุกมากเลยเรามาลองซับหน้ากันดูดีกว่าทุกคนหน้าก็คือแบบไม่แสบไม่แดงเลยนะคะนี่ขนาดโดนแดดจ้าขนาดนี้นะคะอันนี้คือปัดแก้มนะคะไม่ได้แบบหน้าแดงเพราะผิวแดงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะหมดตังไปเยอะมากเลยก็คือ 176 บาทนะจ๊ะ เยอะมากเลยจริงๆนะคะ กับของที่ได้มาขนาดนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ส่วนใครที่อยากให้นุ่นไปช็อปที่ไหนอีกก็เม้นต์มาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ร้อน บ๊ายบาย